สวัสดีครับชาวราศีพิจิก เดือนนี้เป็นเหมือนช่วงโค้งสุดท้ายของการอดทนแล้วนะครับถ้าคุณรู้สึกว่า2เดือนที่ผ่านมาทำงานแทบตายแต่ไม่ได้อะไรกลับมาเหนื่อยใจกับคนรอบข้างเจอเรื่องไม่เป็นเรื่องอยู่เรื่อยๆบอกเลยครับว่าคุณไม่ได้รู้สึกไปเองหรอกครับและคุณก็ไม่ได้อยู่คนเดียวเลยนะช่วงพฤษภาคมจนถึงตุลาคมถือเป็นช่วงที่ชาวพิจิกต้องฝึกใจอย่างหนักโดยเฉพาะเรื่องเงินและงานที่ไม่คืบไม่ชัดไม่สมหวังแต่สิ่งดีๆเริ่มจากงานครับเพราะตอนนี้คุณกำลังเข้าสู่โหมดทุ่มเทอย่างถูกจังหวะ ตั้งแต่เดือนมิถุนายนถึงปลายเดือนกรกฎาคมครับดาวงานกำลังเดินหน้าเต็มที่ขอแค่คุณทำอย่างต่อเนื่องนะครับไม่หวังผลเร็วผลลัพธ์จะตามมาเองแน่นอนครับพอพ้นวันที่ 27 กรกฎาคมครับดาวที่ส่งผลเรื่องโชคลาภจะเริ่มทำงานหมายความว่าผลจากที่คุณทุ่มเทมาครับจะเริ่มส่งผลอย่างจริงจังครับอาจจะไม่ได้รวยทันทีทันใดนะครับแต่จะรู้สึกว่าสิ่งที่ทำไว้ไม่เสียเปล่าครับ เรื่องเงินช่วงนี้ก็ยังเน้นรายจ่ายอยู่นะครับถ้ายังไม่ได้ล้มก็ถือว่าเก่งมากนะครับแต่เตรียมตัวไว้ดีๆเลยนะครับเพราะตั้งแต่ตุลาคมไปจนถึงปลายปีโอกาสได้เงินแบบเป็นก้อนเป็นกำก็จะเริ่มเข้ามาครับโดยเฉพาะใครที่ลงทุนกับความรู้ทักษะหรือสิ่งที่ลงมือเอง ด้านความรักกันบ้างครับยังไม่ใช่จังหวะที่ดีนะครับต่อให้มันดูมั่นคงภายนอกแต่ข้างในกลับอ่อนไหวเหนื่อยง่ายหงุดหงิดบ่อยแนะนำเลยครับว่าถ้ายังไม่มีรักก็อย่าเพิ่งรีบครับถ้ามีรักแล้วก็คุยกันแบบเบาๆนะครับอย่าคาดหวังสูงในช่วงนี้นะ สรุปเลยนะครับงานเท่ากับจุดเริ่มต้นของโชคเงินรอปลายปีถึงจะเด่นความรักยังไม่ลงตัวพักไว้ก่อนนะครับเดือนนี้อย่ารีบตัดสินใจเองครับว่าล้มเหลวนะเพราะจริงๆแล้วคุณแค่ยังไม่ถึงเวลาเฉลยข้อคิดประจำเดือนนี้นะครับความพยายามตอนนี้นะครับอาจจะยังไม่เห็นผลแต่อีกไม่กี่เดือนข้างหน้ามันจะกลายเป็นกำไรที่สุดคุ้มเลยล่ะครับ
วันนี้นะเสียงที่ท่านได้รับฟังนะชัดเจนนะครับเพราะไมค์ตัวนี้นะไมค์ตัวนี้ครับเป็นไมโครโฟนไร้สาย 2.4 นะครับ 2.4G Wireless Microphone รุ่น J11 นะครับแล้วก็มีรุ่น J12 นะครับ J11 J12 ต่างกันยังไงนะครับ J11 นะก็จะมีไมค์เดียวนะส่วน J12 ก็จะมี 2 ไมค์แบบนี้นะใช้ได้เลยทั้ง iOS และ Android นะครับวิธีกดนะตัวนี้จะตัดเสียงรบกวนได้ด้วยนะฮะตัดเสียงรบกวนได้นะสามารถตัดเสียงรบกวนได้นะ1ระดับ2ระดับ3ระดับนะครับแล้วก็ทำเสียง Echo ได้ด้วยลองฟังดูนะครับ ฮัลโหลฮัลโหล Echo ไหมนะ Echo เลยนะครับ นะแล้วก็ใช้ได้ทั้งคอมพิวเตอร์นะครับแล้วก็แท็บนะครับรวมถึงเหมาะสำหรับในการไลฟ์สดนะแล้วก็เรียนออนไลน์ต่างๆสนใจติดต่อเลยนะครับ